สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคอลัมน์หมาย7นะครับอย่างที่คุณเจษฎาบอกและจริงๆทางคุณสจีคุณเจษฎาคือคอข่าวการเมืองตัวจริงครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในเรื่องของประเด็นข่าวการเมืองและประเด็นติดตามตรวจสอบปัญหาการทุจริตครับคอลัมน์หมาย7นะครับขอเริ่มที่พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับวันนี้ความว่า
ค่ะ
พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เกียรติและความสำเร็จ เกิดจากผลการปฏิบัติงานและปฏิบัติตัวของแต่ละคน ที่สามารถปฏิบัติงานในความรับผิดชอบ ให้ได้ผลสมบูรณ์ตรงตามวัตถุประสงค์ และปฏิบัติตัวให้สุจริตเที่ยงตรง พอควรพอดีแก่ตำแหน่งหน้าที่ที่ดำรงอยู่ พระบรมราโชวาทพระราชทานเนื่องในโอกาสวันข้าราชการพลเรือน วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2531 นี่ครับคือหลักชัยให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับในการปฏิบัติตนเพื่อที่จะทำให้เกิดความสำเร็จครับมาถึงคอลัมน์หมาย7ครับด้านทุจริตตามติดกลโกงครับคุณเจษฎาคุณสจีเคยลงพื้นที่ต่างจังหวัดบ่อยๆ
ค่ะ
เราจะเห็นเลยนะครับคุณผู้ชมไปดูภาพนี้ก่อนครับคอลัมน์หมาย7เนี่ยเราติดตามตรวจสอบมาหลายปี สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกก็คือมันมีความคืบหน้าคุณผู้ชมเห็นสภาพพื้นที่นี้นี่คือท่าเทียบเรือของเอกชนอยู่กลางป่าชายเลน
เออ
ครับ
คำถามที่เกิดขึ้นพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ให้ทางจังหวัดเนี่ยแจ้งสิเกาให้ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับบางประเด็น
เมื่อสักครู่นั้น มีพื้นที่ที่มีการออกโฉนดอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมย้ำนะครับประมาณกว่า
เช่น ผู้ปกครองท้องที่ ให้สอบสวน
71 ไร่อยู่ที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
เกี่ยวกับ ความเป็นมาของสวน
ค่ะ
เหรอ
คำถามที่เกิดขึ้นครับแล้วพื้นที่รอบๆคืออะไร
เกี่ยวกับเรื่องหมู่เรื่องอะไรพวกนี้
คือป่าชายเลน
หลายประเด็น
มันไปออก
มัน
นะครับ
ได้ยังไง
คือไข่แดงไปออกโฉนดอยู่ตรงนั้น
ซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดก็ได้แจ้ง
เออมัน
ได้อย่างไร
เออแปลก
ก็แปลกนะ
มันแปลกครับ
แปลก ครับ
สาขาสิเกาแล้วให้ดำเนินการ
แปลกแต่จริงแต่เกิดขึ้นที่นี่
ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการของสิเกานะครับ
แล้วคำถามพอเราไปติดตามตรวจสอบเกิดอะไรขึ้นครับ
เออเขาชี้แจงว่าไง
ต้องขอบคุณเลยผมขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านปลัดกระทรวงท่านจตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ยครับลงมาช่วยกำกับติดตามตรวจสอบแล้วกรมพัฒนากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งช่วยติดตามตรวจสอบไม่เพียงแค่นั้นนะครับปปท.ปปช.กรมเจ้าท่าและก็กอรมนจากส่วนกลางลงพื้นที่ไปขยายผลครับส่งผลให้ท่าเทียบเรือนี้ซึ่งมีการก่อสร้างแบบผิดกฎหมาย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าขออนุญาตขุดลอกแต่ปัญหาคือเข้ามาในพื้นที่เปลี่ยนร่องน้ำไม่ได้แจ้งนี่ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขุดเข้าไปในพื้นที่คำถามพื้นที่นี้ยังเป็นประเด็นข้อพิพาท
โอ้ย อา
ผมมาติดตามตรวจสอบเรื่องนี้เพราะอะไรหายไปนานทำไมเกิดอะไรขึ้นได้ข้อสรุปณเบื้องต้นอย่างนี้นะครับว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้นั่นก็คือกรณีของนายกอบต.เขาไม้แก้ว
ครับ เออๆๆ
อนุญาตให้เอกชนก่อสร้างถนนแผ้วถางพื้นที่ป่าชายเลนให้เอกชนออกเงินเอง สุดท้ายณเบื้องต้นตามข้อมูลล่าสุดที่เช็คก่อนเข้าร่วมรายการมีการไต่สวนจากทางปปช.เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเสนอเข้าปปช.ชุดใหญ่เพื่อชี้ขาดว่าสุดท้าย
ค่ะ
ผู้บริหารของอบต.เขาไม้แก้วเกี่ยวข้องผิดหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องตามต่อแต่ว่าในแง่ของที่แปลงนี้จะยึดกลับคืนมาได้หรือเปล่าอันนั้นเป็นสิ่งที่กรมที่ดินซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของพรรคประชาธิปัตย์และพื้นที่ที่มีการก่อสร้างนี้เกี่ยวข้องกับพูดง่ายนะ
ครับ
เกี่ยวข้องกับนักการเมืองบางคนผมย้ำนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกัน
อาๆ
และผมเชื่อว่ากรณีนี้ทางรัฐมนตรีนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยดูแลกรมที่ดินท่านจะเคร่งครัดกับเรื่องนี้
ก็ต้องชี้แจงตอบให้ได้ว่าคุณออกเอกสารถูกต้องตามกฎหมายได้ยังไง
นะครับ ครับ ครับ
ในเมื่อตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ป่าชายเลนรอบๆเป็นพื้นที่ของหลวงหมดเลยแต่ตรงนั้นดันมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง
ครับ ติดตามเรื่องนี้ในคอลัมน์เนี่ยครับผมไปสัมภาษณ์ปลัดจตุพรบุรุษพัฒน์อันนี้มีข้อมูลที่ดินทุกตารางนิ้วถ้าเป็นของรัฐยังไงต้องกลับคืนมาเป็นของรัฐนี่คือคำพูดของท่านผมเชื่อมั่นในตัวท่านนะครับอันนี้
ครับ
ค่ะ
ผมจะตามต่อนะครับ
ท่านเป็นคนตรงนะ
ครับ
อา
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่คุณเจษฎาพูดถึงเรื่องของสูตร
สส
หาร
อา
500 หาร100ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
ๆยังไงครับพี่
อันนี้เป็นเพียงแค่การพิจารณารายมาตราอยู่
อ๋อครับ
ที่เขามีการลงมติร่วมกันของสมาชิกรัฐสภาคุณผู้ชมยังไม่ใช่เป็นบทสรุปสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ครับ
ยังต้องมีการลงมติในวาระที่3ทั้งฉบับเพราะว่ามีเป็นผู้ง่ายมากกว่า150มาตราด้วยกันแต่สุดท้ายเสียงที่ออกมาเนี่ยจริงๆแล้วคุณผู้ชมมันอาจจะมีความคาดเคลื่อนจากที่การสื่อสารกันไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยหักหลังเพื่อไทยหรือเปล่าคำตอบไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ตามนั้นเพราะบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้คำถามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำไมต้องมีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้นั่นเพราะว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันในปี
เออ
2564 แก้ไขเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปในการขอเสนอแก้ไขก็คือวิธีการคิดคำนวณถ้าใช้สูตรหาร 500 ก็หมายถึงเอาจำนวนสสทั้ง 500 มาหารสสบัญชีรายชื่อที่จะเป็นสสพึงมีแต่ถ้าเอาแบบจำนวนสสบัญชีรายชื่อ 100 ก็คือเอา 100 ไปหารของจำนวน บัตรดี แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งใช้บัตร2ใบหรือไม่และจะเป็นสูตรคำนวณใช้500หรือว่าจะเป็น100สุดท้ายครับบทสรุปของเรื่องนี้ปลายทางจะอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน
ครับ
และสมาชิกรัฐสภาจะมีการลงมติในวาระที่3ในวันที่27กรกฎาคมนี้นะครับ
อ๋อ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพูดชัดเจนเลยบทสรุปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่6กรกฎาคมที่ผ่านมา ไม่มีความเป็นเอกภาพเกิดขึ้น ในพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้าน
อาอันนี้
และรวมไปถึงสวก็แตกแถว
ครับ
ฉะนั้นบทสรุปของการเมืองไทยไม่มีมิตรแท้และศัตรูอย่างถาวร
แหม่
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้แต่บทสรุปสุดท้ายรอดูนะครับว่าวันที่ 27 กรกฎาคมสมาชิกรัฐสภาสสและสวเขาจะลงมติกันอย่างไรให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสแต่สุดท้ายพอเส้นทางจบปุ๊บเขาก็ต้องส่งไปให้ใครไหมครับกกต.ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาว่าขัดรัฐธรรมนูญไม่ถ้าไม่ขัดก็นายกรัฐมนตรีนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อลงพระปรมาภิไธยตามขั้นตอนต่อไปอันนี้คือการเมืองที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกครับการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรครับ
วันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่สมโภชมากค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ